ธัญญ่า อาร์สยามตอบแล้วหลังชาวเน็ตถามเขาว่าน้องท้องเหรอ จากกรณีกระแสข่าวนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง มีหนุ่มซุ่มตั้งท้องอายุครรภ์ 4-5 สัปดาห์แล้ว ได้พูดเธอขึ้นมาใครๆก็รู้จัก มีเพลงฮิตดังหลายเพลงก่อนหน้านี้มีข่าวดังที่เป็นกระแสให้พูดถึงอยู่หลายข่าว ส่วนทางด้านแฟนหนุ่มดีกรีไม่ธรรมดาหน้าตาน่ารักลุกละมุน สะอาดสะอ้าน ทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมานานได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้แว่วๆมาว่า มี plan กำลังจะประกอบพิธีให้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะอยากมีลูกด้วยกัน ในที่สุด baby ตัวน้อยก็มาเกิดจริงๆค่ะทำเอาชาวเน็ตแห่พุ่งเป้าไปที่ นักร้องสาวคนดังอย่างธัญญ่า อาร์สยามในทันทีค่ะ ล่าสุดธัญญาได้ออกมาไลฟ์ขายของและมีการพูดคุยกับแฟนคลับตามปกติ ซึ่งทางด้านอาโลได้อ่านคอมเมนต์ที่ถามว่าธัญญาว่าข่าวท้องเหรอ น้องท้อง โดยทางด้านธัญญานั้น ได้หันไปมองอาโลแล้วก็ยิ้มพร้อมกับคำเบาๆ และได้บอกว่าหนูเป็นคนที่เปิดอยู่แล้ว แต่อะไรที่ไม่อยากพูดก็มีเหตุผล อีกทั้งยังบอกต่อว่านักร้องลูกทุ่งตั้งเยอะแยะทำไมต้องเป็นหนู ไม่เท่านั้นยังมีคนจับสังเกตได้ว่าในขณะไลฟ์ธัญญาใส่ชุดเอี้ยมอีกด้วยเอาเป็นว่า เธอนั้นจะตั้งท้องหรือไม่อย่างไรก็ต้องรอให้ถึงเวลาที่เธอนั้นออกมาพูดแบบชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ